Romrawin Clinic จัดงาน Grand Opening New Presenter สองพันยี่สิบห้า มิ้นท์ รัญชน์รวี ตัวแทนคนรุ่นใหม่สวยทุกมิติ Romrawin Clinic พลิกโฉมวงการความงาม ด้วยการจัดงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน ซึ่งงานนี้ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงฐานิสร ธรรมลิขิตกุล แพทย์เจ้าของและผู้อำนวยการ และมาดามจอย ขวัญฤทัย กรรมการผู้จัดการผู้บริหารของ Romrawin Clinic เข้าร่วมงาน พร้อมเปิดเผยแนวคิดรักษาผิวพรรณ ใบหน้ารูปร่างแบบองค์รวม และแนวทางการพัฒนาในวงการความงาม รวมทั้งการบริการเพื่อให้การดูแลลูกค้ามีคุณภาพและมาตรฐานที่สูงขึ้น โดยภายในงานมีเหล่าดารา เซเลบ สื่อมวลชน รวมทั้งผู้ใช้บริการของ Romrawin Clinic ร่วมฉลองงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ มิ้นท์ รัญชน์รวีกันอย่างคับคั่ง
สำหรับพรีเซนเตอร์คนนี้นะคะ หมอถาก็รู้สึกภูมิใจมาก ๆ เพราะว่าน้องมิ้นเนี่ย สวยมาก ๆ นะคะ แล้วก็น่ารักสดชื่นนะคะ เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี แล้วก็มากความสามารถด้วยนะคะ ก็เหมาะสมสำหรับ Romrawin Clinic ค่ะ present ความเป็นรมย์รวินท์ได้ดีมาก ๆ ค่ะ
ค่ะ เช่นกันค่ะ น้องมิ้นเป็น เอ่อ น้องที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็สวยนะคะ เป็นเด็ก เอ่อ New Gen นะคะ ซึ่งคิดว่าจะเป็นตัวแทนให้กับรมย์รวินท์ได้เหมาะสมมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็รมย์รวินท์นะคะ ก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ อ่า แนวทางนะคะ จะเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ ในปีนี้นะคะ ซึ่งมันจะเน้นถึงงานผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหรือตัวยานะคะ เอ่อ จะมีการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมหลาย ๆ อย่าง ทำให้ทุกคนประทับใจในผลลัพธ์นะคะ ซึ่งรมย์รวินท์เองมีการให้บริการทุกอย่างเลยค่ะ
จริง ๆ แล้วผมว่าทุก ๆ อย่างมันเริ่ม จริง ๆ ลูกค้าจะรู้จักเราในเรื่องของนวัตกรรมเป็นหลักนะครับ นวัตกรรมว่าเราเป็นผู้ที่มีนวัตกรรมล้ำสมัยอยู่เสมอ แต่อย่างไรก็ตาม method ของเราที่เรา ดำเนินมาผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการครองใจลูกค้าคือในหนึ่งในเรื่องของความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับเป็นหลักเลยอันที่สองคือมันมาในเรื่องของประสิทธิภาพและผลลัพธ์นะครับและสุดท้ายก็นวัตกรรมมาเป็นตัวนำ
ก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องมิ้น เพราะว่าตะกี้นี้ยืนลุ้นกับน้องมิ้นสวยแบบทุกมุมทุกมิติ ทั้งหน้าทั้งหุ่นเลยค่ะ บอกเลยว่าภูมิใจที่สุดที่ได้เป็นเอ่อตัวแทนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เข้ามาเป็นตัวแทนของ Romrawin Clinic ให้เห็นถึงเขาเรียกว่าความสวยในแบบที่เป็นน้องมิ้นเองนะคะ ทุกคนสามารถที่จะสวยได้ในแบบที่เป็นตัวของเราเองมั่นใจมากยิ่งขึ้นในทุกๆมุมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ยังไงก็คือสามารถที่จะเริ่มเข้ามาดูแลตัวเองได้ปรึกษาแพทย์รมย์รวินท์ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Romrawin ซึ่งมินก็ได้บอกทุกคนไปแล้วว่าจริงๆเคยใช้งานของที่นี่ค่ะเรารู้สึกว่าแบบผลลัพธ์ดีแล้วเราก็เชื่อมั่นในคุณภาพแล้วก็ความเชี่ยวชาญของแบรนด์นี้ด้วยก็เลยเลือกที่จะมาร่วมงานแล้วก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
ค่ะเอ่อสำหรับปีปีนี้นะคะพรีเซนเตอร์ที่สวยความสามารถของคุณหมอนวัตกรรมที่ดีๆ อัปเดตทันสมัยที่สุดในตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมสำหรับทุกๆอย่างสำหรับทุกๆคน คือ Romrawin Clinic เนี่ยมีความตั้งใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกๆท่านนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นของคุณหมอและทีมงานทุกๆท่านเลยค่ะ ขอฝาก Romrawin Clinic ไว้ในอ้อมใจของทุกๆท่านนะคะ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว